อย่าเพิ่งยิงแอด TikTok ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปคลิปนี้นะครับ ใช่ครับหลายคนนะครับอยากเข้ามาขายของบน TikTok ทำคลิปแล้วยังไม่ mass แต่ใจร้อนนะครับอยากจะยิงแอดคลิปมันจะได้ go viral อยากจะได้ mass ไวๆแล้วก็หวังว่าจะได้ยอดขายจากการยิงแอดโค้ชบีจะเตือนเอาไว้ก่อนที่คุณจะยิงแอดเลยนะครับจำเอาไว้เลยนะครับว่าถ้าคลิปออร์แกนิกคุณยังไม่ mass อย่าเพิ่งทะลึ่งไปยิงแอดครับเพราะคุณยิงแอดไปคุณจะได้แต่ยอดวิว คุณจะไม่ได้ยอดซื้อครับ นี่คือประสบการณ์ของโค้ชบีเองเลยนะครับ ถ้าคลิปเรานะครับไปเนื้อหาธรรมดานะครับ ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรนะครับ แล้วคุณโพสต์ไปครับ แล้วคุณพยายามเค้นให้มันขายได้ด้วยการไปเร่งยอดด้วยการยิงแอดนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณจะเสียเงินฟรีๆ คุณจะได้แต่ตัวเลขยอดวิวที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนครับ แต่ไม่ได้ยอดขายเลยครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะยิงแอดข้อแรกนะครับ คลิปคุณต้อง mass ในระดับหนึ่งแล้วคำว่าคลิป mass หมายความว่ามียอดวิวนะครับหรือยอดคนรับชมเนี่ยดูอย่างน้อยๆก็สัก ห้าพัน วิวนะครับภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันแรกครับถ้าคลิปคุณยอดวิวยังไม่ถึงนะครับอย่าเพิ่งไปฝืนยิงแอดเพราะคุณมีโอกาสขาดทุนค่าแอดสูงมากครับนี่คือหนึ่งเทคนิคนะครับในการยิงแอดบน TikTok แล้วจะไม่ให้ขาดทุนยังมีอีกหลายๆเทคนิคเลยนะครับในการยิงแอดบน TikTok แล้วให้ได้กำไรมากมายมหาศาลกดติดตามกดหัวใจกด save โพสต์ของคลิปของโค้ชบีเอาไว้นะครับเพราะว่าคลิปหน้าเดี๋ยวโค้ชบีจะมาสอนหรือแบ่งปันวิธีการยิงแอดให้ได้ตังค์กันครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์